เจริญสุขสวัสดีนะครับคณะสัาญาตโยมฐานตรงนี้ก็คือ,อถนุนจะเทสนุนจากประตูวัดเข้ามาสูต่ตรงไหน,นเดี๋ยวนี้ก็เหลยด้านด้านนอ,นอกด้านนี้ก็สำเร็จรูปหลวงละโดยงบประมาณของแศรงสธาจากพี่น้องชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งและก็ ข้างนอกด้วยท,ทุกทิศท,ที่สร้างเซตไปนี่ก็ใช้งบประมาณอยู่ห้าหมื่นปายนอกค้างนอกออแล้วก็เรียกต้งนอกห้านแม้มวันนี้ก็จะเผนเกิดจะได้มาสร้างต่อนะครับโดยการน้ำของโยมเึิง ก็แต็มหุ่นชักน,น้ำสกปูนเหมือเนาะแล้วก็ลูกลูกบาวเปิ่นช่างนง n นี่หน่อยก็หน่อยในน้ำเปิ่นช่างนงก็จะใจมาเทถนนวันนี้เพิ่มเติมนะครับ